ไปดีสวัสดีเด้อมันเข้าไปแล้วมันสามคนมัน CP หนึ่งบล็อกครับบลาปิดแมสองบล็อกเนาะกูมังเงาก็เก้าแหละสามเพื่อนไม่เพื่อมาหนึ่งลองเพง่อนนี้เป็น CP มาไป็นตังนงตัวบ้างสามอุปการะนี่อ้าวก็ลัแล้วครับนะเป็น CP เป็นบลา เดียวเราคุณวาเอานนมานคือเงี้ยกระลึกสามโมงไปลงไปข้างฟ้าแระฝนเนียกรสี่โมงเริ่มเป็นน้วเน,นี่ยแระฝนะ่นนะครับนกเลย นกกันนั้นบนนอกใวายนี่นี่โอ้หตุ๊กตนอกใวายเต็มแลกเต็มแรกเล่มันเหรอไปดูของกระตุ้เลยปูดำพงจะเขาดีสักทีขันที่ฝนลรฟฝนซัดถช่วยอ้าหมงเราเศ้าเ <treating> ือไใคนั่น พี่ลึกฝอฝนขอฝนสาวฝนก็มีโอ้หดวาเหมือนล่ะมายามนีพี่ลื้เบื่อแต่เดียวนี่เลยยังใครแต่ว่ายังอาสวะอยู่ ตอนจูเ,กเกพือนนนะเด็ดเกรฝนนี้ฝนฝนนี้ไว้ฝนแหง้งลึอลึกฝนอั่นะีดูแล้สวดีมย ถลึกกับโมฮอตป้าดรกดีฝนเป็นพี่ดึกพี่ดึกเจ้าเอ้ยสาวแล้วคนอ่ะน้ำจนว่านองแล้วคุณปิ๊กฝนเป็นสมอโมงคนอ่ะ สนตั้งแต่สี่โมงจนห้าโมงแล้วนำคนกระบานเลยโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งโกมกตาแล้วตัวปืนซีพีเขานะกกมกไปนั่งโกมกตาไวนะ้ก่นีลย 见不到。 กินอยู่งานนี่พี่น้อนนงเนี่ยมันมางานนียถึงหัวคือเห็นสองตัวเมื่อกินแล้วนะเพื่อนมนได้ยินกี่มาแลนะกูมาเตา 我等你。Oh, สามตัวกงกยังหองอยู่ทางตัวนึงเแล้มืดหมดละเฮ้ยอกรี๊ดกรีดกรีกก่รโอ้โหขีอนะเยกูมาเตากเลยนะไอยู่แล้วางันไมันกินาะลูกไวมันกินอันน มันมะไรเนี่ยทุกวันมาเห็นแรงไตกัำลังดังอาตาเบาหนดีว่าอย่างน้องมระตุ้งบุ อย่าเล่นเลยคุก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 หรือเปล่าตรงนั้นข้างบนมันตายแล้วนะจะได้เดี๋ยวนี้กลับลงกลับลงกลับไปตัวที่สามมาเดี๋ยวนี้นะถ้าอยู่ๆมืดลงมันจะลงมาลงมาเดี๋ยวจะแป๊บเดียวจะลงไปเก็บตัวนั้นแล้วมันหางมันกันมันนี่ตรงนี้ตัวละเขามันนุ่มมันละตอนนี้ก็มันละ เขาสามตัวของจ้ตัวหนึ่งตกเถ่อยเลยออกดิบหมดจากตกเลยพวกนี้แล้วชอบเั็นยังไงนะพยเยาไปใสายลงมานึ่งดี๋มันกินแดงมวกกวกนี้น่าจะเป็นตกเถ่อยแล้วเัล่โอ้โห โอ้อันนี้กับอผู้ช่วยตัวผู้แล้วล่ะแถมที่สองอันนี้ก็เกือบได้ยิงอันนี้เลียนคนเนิงเนาะโอ้โหหลายขนาดกุ๊กนี่กินลูกเต่าแล้วโวะสามตัวก็เข้เข้ามาท่านยิงไปสองตรงนี้ก็เกือบละเมื่อกี้นี่นะมันลงก็และห้องมืดแล้วันที่ยิงฮับละยันมือตายแล้วเธอเมื่องทำมานั่งมันจิบมาเนา,นาแะแต่อดเอุปกรณ์ โอ้บางอย่างเยอกะหอกนะเออวันนี้ควรเด้อกระหอกเอากินดีขนาดนี่อันนี้หอยตังเงี้ยมันให้กินนะหอยตังเงี้ยมันกินนะบีบมา เาล,ลองน้ำก่นลอน้ำมึงจากไหน,นตัวเห็นมาเน้าจัดไปสองแป๊บกนี้นนะโอ้เสียดายดนะสามตัวมึงหน้าจีกายซ้สำๆแต่ว่าเขาเห็นหน้าจีซ้ำส,สองตัวตัวผู้ดมดเจ้าไอ้เด็กกำะาแมนมดเนี ที่สองอันนี้เนาะแต่ที่สอแตที่หนึ่งเขาดีอยู่เขาสองตัวละเราลุ้นแต่คนั้นเนาะพูนึงกันได้ยินเสียงยิงบัตนึงละเต่ว่าทางเตือนปืนสีพีโอเคเดี๋ยวนั่งปก่อนดีตรงนี้เขา เอลงมาสู่เกาะจต้องกิลเมตเกาลงไปลุงกมึงเงคนนัเงียวคนนัมึงถ้าเงียบเดมันอาจจะมาได้ก่อน้วจะลงไปกับลก

โอ้เนื่อยจะดีกูเนื่อยจริงตัวหน,น,นูันดักมันเทมจอบขึ้นมาตรงที่ม,มาเนี่นยเงน้นโอ้ยเสืกอกระบโบคิดว่าเมียนล lo leu nó muốn tao này, bự.

một <laughs> súng ừ, xuống súng ha, mua nhìn cái đúng không? là thương. ยิงไปสู้คดอยู่บนกันเนี่ยเอาเฮนดีวคนนั้นเอาไว้จะยิงยิงกับไรมันอะสู้เหิงเนี่ยาพาดเจอร์กุ้งไงเนี่ย ยิ่งก็จะไปได้มันเนี่ยปเป็นประเภนออโต้ผมเห็นออโต้ประเภทออทัวหรือเห็นแต่อันนั้นนี่เดียวนะเอาลองเบิ้งหมดปัญญาแล้วบ้านนี้นู๋ย่าๆย่าๆยอมยอม,ยอม ไม้ท <Yeah. laughs> ังกองหัวมุนหมดแล้วบ่ันยูนปานเร็วสึกเลยนี่ไปไปไปเนี่ยยอมเนาะงอมเนะีาบานเหอออฟฟตา อ,อ,อันนี้จะแม่อรอไม่เอาว่า <c oughs> ออมาแห่งกับชุดที่นี่เราคน <c oughs> อ่ะเอาวอยืนหมด

ผมให้ใหนหนุ่มไปไปนั่นเถอะหน,นโอ้เรื่องกลางค่าะมาเหงขคนนี้โอ้ขนาดมาในทางเท่านั้นเธาเึาตงต้องลุกหมดเลยโอ้หุ่นนี่ไปไลยเถอะหนูนมาเหง โอ้อย่างกระเขโอ้ทำมาเดี่ยวได้ไปไปไเมือวันนองเออห